ในห้วงปี 2501 ตลอดแนวชายแดนตั้งแต่ดอยแม่สลอง ดอยวารี ดอยตุง และแม่สายจังหวัดเชียงราย พื้นที่สูงชันกันดารทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทสลับกับการทรงม้า แต่ไม่ได้ทรงแสดงพระอาการเหนื่อยล้าให้ปรากฏ ครั้งหนึ่งทรงม้าเพื่อเยี่ยมชาวเขาหลายเผ่าในอำเภอเทิง หลังทรงทราบทุกข์สาหัสเหตุจากความห่างไกลไร้สัญชาติ ความจนยากเร่ร่อน จึงได้พระราชทานที่ดินและพันไม้ผลเพื่อปลูกแทนฝิ่นทรงยับยั้งยาเสพติดตามแนวชายแดน โดยมิทรงใช้อาวุธแม้เพียงชิ้นเดียว ทั้งยังได้พระราชทานนามสกุลและบัตรประชาชน เพื่อเปลี่ยนจากชาวเขามาเป็นชาวเราได้อย่างสมบูรณ์ กระชับความต่างแห่งชาติพันธุ์และปัญหาคนชายขอบด้วยพระเมตตาและพระกรุณาอันมิอาจเปรียบได้